สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมซีเฮดวันนี้มาเล่น All Star Tower Defense ผมจะมารีวิวตัวนี้นะฮะ มิสเตอร์แวมไพร์ ถือเล่นตู้เซตนะเนี่ยตู้เซตนี่โอ้ยแรกเลย นี่ผมอ่านหนังสือเพราะผมติดโควิดนะฮะ ก็เลยโอ้ยแรก นั่นแหละเนี่ยไปเลยขึ้นมา โอ้ยแรก ไป นะว่า นะทุกคน ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหายโควิดนะฮะทุกคน แล้วอย่าลืมกดติดตามผมให้ครบ500 sub ด้วย เดี๋ยวจะมารีวิวตัวไอเนี่ยปกเนี่ยไอจามาบูเอ๊ะไม่ใช่มาบูดิ ไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมทำรีวิวให้ มา ใช้เงินเป็นลืมบอกผมเป็นธาตุมืดนะครับทุกคนแล้วก็ใช้เงินวาง6 6 6 6เป็น AV ทรงกลม หรือบอกแต่เริ่มต้นนะ แต่เริ่มต้นอยู่ที่ damage 1,400 damage 1,400ระยะ33 ตี 5.5 วินะฮะ ปิดนะปุ่มเป็นการเหมือนปล่อยระเบิดติดแล้วไหลด้วย โอ้ดีขั้นต่อไป7ใช้เงินอัพ7 7 7 7เพิ่ม damage 1,700เอ้ย1,400ใช้เงินอัพพันใช้เงิน1,950 damage เพิ่ม3,850ใช้เงิน4,500เป็น5เพิ่มระยะ10เพิ่มความเสียหาย5,000ใช้เงิน5,250ความเสียหายเพิ่ม7,100ใช้เงิน19,500 damage เพิ่ม12,000ระยะเพิ่ม5ใช้25,000เพิ่ม12,000ใช้เงิน30,000เพิ่ม17,000เป็น5เอ้ยลืมไปดูท่านี่หว่าเดี๋ยวนึง เป็นท่านี่นะปึ๊บ ท่านี้ อุ้ย โอ้โห ขายก่อนขายก่อน ดีนะเนี่ยติดได้ไหลน่ะ มาเดี๋ยวไปดูนี่ทางนี้นี่ ดูนะ เป็นไงเป็นไง ปึ๊บ อุ้ยเป็นการปล่อยระเบิดรัวๆนะต่อไปไป ปึ๊บปึ๊บ ใช้เงิน90,000แล้วมีเพื่อน25,000มี skill กดนะ ก็เคยเลย กดปึ๊บ เป็นการเหมือนเรียกมาปุ่ม ไม่แน่ใจมันคืออะไรเหมือนกันแต่ก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย ผมมาที่นี่แหละมันหนักลำบากมาก เอ๊ะอย่าลืมมาไปดูเดี๋ยวมาก่อนมาก่อน ตอนนี้แบบเรามี80,000นะ 83,000เวลหนึ่ง ระบาดหน่อย ปรับ แล้วก็ปรับ ก็ปรับปุ๊บ อะไร 250,000นี่นะฮะ แวมไพร์ จากเรื่องอะไรไม่รู้เหมือนกันไม่เคยดู แล้วก็ชอบแล้วก็ไปละแค่นี้แหละทุกคน บาย